วันแรกที่ขาย
ค่ะ
รายได้เป็นยังไงคะ
อืมวันแรกเลย
โอ้วันแรกนะจำไม่ได้รู้สึกว่าวันแรกนี่จะส่งอยู่ประมาณ10บ้านมั้งคะเชฟอะเขาลองทำครัวซองแบบม้วนแบบใหม่ก็ลองเอามาให้กิฟชิมกิฟก็เลยเอาไหนๆเอามาละว่างวันนี้แต่งตัวแบบแต่งหน้านิดนึงตั้งกล้องถ่ายอัดคลิป1 นาทีง่ายๆลูกค้าทักเข้ามาเยอะมากเฮ้ยพอมีลูกค้าซื้อเยอะ
อือหือ ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ปัญหาคือผลิตไม่ทันเสร็จแล้วกิฟก็ต้องประกาศหาเชฟ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ได้เชฟที่ตกงานจากโรงแรมความแปลกของเขาอ่ะเขาเป็นน้องที่เรื่องมากมากๆคือต่อให้สูตรเดียวกันแล้วรีดแป้งเก่งแค่ไหนแต่แค่การเปลี่ยนเนยหรือเปลี่ยนเครื่องจักรหรือเปลี่ยนอุณหภูมิทำให้ผลลัพธ์เนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้น
อืม ค่ะ
อื
เชิง
นี่คือความยากที่สุดที่บอกในการทำครัวซองถูกไหม
มอืมอืมอืม อืม
เป็นในเรื่องของอุณหภูมิและความชื้นด้วย
เนี่ยโน
อืม detail
อืม
คือ
มันเยอะมากนะ
detail มันเยอะนะ
อืม
ใช่
รายได้ยังไม่บอกสรุปค่ะ
เดือนแรกก็โตขึ้นมาเรื่อยๆจน3เดือนเราทำรายได้ไปทั้งหมดเกือบ20ล้านค่ะ
เฮ้ย คุณกิ๊ฟเขาเป็นผู้หญิงที่ทำงานเก่งมากเลยอ่ะ
เก่งมากอ่ะ
ใช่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 
ขายเครื่องสำอางวันนี้คุณเป็นผู้บริหารราย
โอ้พี่เขา
ขอบคุณค่ะ
ได้แบบห
ไมู่พี่เขา
เขาว่ารวยไงรวย
เออ
ตอนนี้คือเราจะมีเมนูใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนอกจากเทรนด์ของครัวซองแล้วเนี่ยก็จะมีเทรนด์ของครอฟเฟิลก็คือเอาน้องครัวซองที่
ครับ อืม
proof แล้วเนี่ยจากที่ต้องเอาไปอบเราก็จะใส่ในเครื่องเอาวอฟเฟิลแล้วก็งับน้องให้แบนลงก็จะเป็นเทรนด์ที่เรียกว่าครอฟเฟิล
ค่ะ ค่ะ โอ้ สวนกระแสโควิดมากๆเลยนะน้องกิฟอ่ะใช
เนอะ บอกเคล็ดลั่บหน่อยได้ไหมว่าทำไมธุรกิจของเราถึงประสบความสำเร็จเมื่อธุรกิจของเราเพิ่งเริ่มต้นในช่วงโควิด
อดทนเท่านั้นค่ะถ้าไม่หมดตัว
เออ
หรืออดตายซะก่อนกิ๊บไม่มีวันหยุดค่ะ
โหสุดยอด
อืม
โหนี่
ผมเคยทำไอ้บลูเบอร์รี่ชีสพายคือขายดีนะทุกคนชอบแต่ว่าเนี่ยมันลำบากเรื่องการขนส่งอ่ะ
เออ คน
service ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
ใช่ครับใช่
หลายๆครั้งลูกค้าบอกว่าที่เลือกครัวซองร้านนี้เพราะนอกจากจะได้ทานของอร่อยมีคุณภาพแล้วสิ่งที่เขาชอบนั่นก็คือ service การบริการ
ครับ
อืม
ก็
ค่ะ
สำคัญ
คือคุณไม่ต้องออกมาเสี่ยงข้างนอกเราส่งให้ถึงที่แล้วก็อีกอย่างมีบริการ
อืม
Happy Birthday หรือ
อู้
อื
อวยพรหรือ
เห็นไหม
มน่ารักน่ารัก
บอกรักแทนกันโควิดไม่ได้เจอกัน driver ต้องแบบว่า
<laughs> โอ้น่ารักครับ
คุณฝากความคิดถึงมาให้อย่างเงี้
นอกจากอร่อยได้
อืม
ยค่ะ
คุณภาพแล้ว service มันก็สำคัญไง
โอ้ใส่ใจเป็นการใส่ใจนะ
สำคัญสำคัญมากค่ะ
ใช่ถ้าอยากเป็นเจ้าของครัว
ค่ะ
ใช่
ใช
ซองให้ที่นี่
ใช่ใช่
่
ผลิตได้เลย
ตอนนี้
สุด
อืม
เราเริ่มมีตัวแทนจำหน่ายแล้วค่ะปีนี้กิฟขอเลือกคนที่มีธุรกิจใกล้เคียงกันเพราะ
ยอด
ครับ
ว่ากิฟบอกเลยว่าครัวซองเนี่ยเป็นเบเกอรี่ที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจยากคือเราต้องดูแลคู่ค้าของเราด้วย
ครับ
อย่างเช่นการ reheat เนี่ยคือขั้นตอนที่สำคัญมากๆอย่างล่าสุดไปถึงนครศรีธรรมราชเชฟไปดูแลถึงที่เลย
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ใช
อ๋อเห
อืม
นี่คือแบบว่า
รอ่
สุด
ปกติเนี่ย
ใส่ใจเนอะ
ยอด
เราก็จะเห็นเครื่องสำอางหรือ
เออ
ค่ะ
อาหารเสริมที่แบบมีการใช้ตัวแทนจำหน่ายอันนี้
ใช่ค่ะ
ครัวซองจ้ะ
ครัวซองค่ะเป็นผู้หญิงที่คิดเก่ง
ครัวซอง
เออ
มากเลยนะ